5 4 3 2 1 โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะฮะตอนนี้ก็อยู่กันในรายการใหม่เป็นรายการที่ผมยังไม่มีชื่อรายการเลยนะแต่ยังไงก็แล้วแต่ชื่อผมจะตั้งไว้สัก 3-4 ชื่อแหละ แต่เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงหมุดตัวไอภาพ ซ้าย ภาพมัน ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายวะ นี่ดิ ตรงนี้ตรงนี้นี่ตัวไอจะขึ้นตรงนี้นะ ตัวชื่อช่วยกันโหวตด้วยนะฮะโอเควันนี้เราก็จะมาเล่าเว้ยเหมือนเป็นรายการเปิดใหม่นะรายการนี้เป็นรายการที่ผมยังไม่มีชื่อเลยนะแล้วก็เป็นรายการเปิดใหม่ที่ผมจะมาเล่าแบบว่ามาเล่าประสบการณ์ตัวเองแบบว่าไอ้เหี้ยกูไปเจออะไรแบบดีๆมาหรือเจออะไรแย่ๆมาช่วงนี้ผมก็เจอเรื่องแย่มานะฮะ ช่วงนี้โควิด <laughs> โควิดเลยโควิดกำลังระบาดนะแต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะแต่ช่วง วันนี้วันที่25ช่วงอาทิตย์ปลายๆต้นอาทิตย์ที่แล้วนะก็มีข่าวค่อนข้างจะไม่ดีนะเรื่องเกี่ยวกับโควิดทางสมุทรสาครสมุทรสาครหรือสมุทรปราการวะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะ น่าจะสมุทรสาครนะเพราะบ้านของพี่ทำนาน้องก็ทำนาเกลืออยู่สมุทรสาครน่ะนั่นแหละสมุทรสาคร ก็ตอนนี้มันลามมาแล้วครับลามมาถึงระยองแล้วตัวผมเองนะอยู่ระยองแล้วก็ค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากถามว่าทำไมถึงต้องมาเล่าเรื่องโควิดนะไม่ใช่จะมาบอกว่าเอ้ยกินร้อนช้อนกลางห่างกันอันนั้นนะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วใส่มงใส่แมสอะแต่มันจะมีสักกี่คนวะที่แม่งป่วยธรรมดาเนี่ยป่วยคออักเสบน่ะช่วงที่แม่งโควิดกำลังระบาด หลายๆคนเป็นไหมหลายๆคนเป็นกันไหมเป็นกันไหมคนดูเป็นกันไหมคนดูเป็นกันไหมถ้าใครเป็นเนี่ยคอมเมนต์หน่อยแม่งแย่มากจริงๆนะเว้ยตอนผมเป็นอ่ะคือผมต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะมันจะมีงาน Big Mountain นะ Big Mountain 2012 ที่เขาใหญ่ ผมก็ไปเขาใหญ่มาเรียบร้อยเลยไปเขาใหญ่ไปเที่ยวมาแล้วทีเนี้ยมันก็มีการโพสต์แล้วว่าเฮ้ยที่เขาใหญ่ที่งาน Big Mountain มีคนป่วยมีคนนู่นนี่นั่นปุ๊บ ทีนี้โรงงานเราก็รู้สึกไม่ดีกับเราแล้วเว้ยด้วยความที่ว่าผมกลับมาผมก็ลางานไปเลยเว้ย2วันลางานไปเลย2วันพอลางานไป2วันเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่าเฮ้ยมันมีประกาศเราต้องล็อกดาวน์ตัวเองไหมกักตัวไหมโอเคไม่มีการกักตัวพอไม่มีการกักตัวเสร็จปุ๊บผมไปทำงาน พอผมไปทำงานได้วัน2วันเว้ยเฮ้ย คอกูเป็นไรวะคอกูเจ็บแปลกๆเราก็ไปเช็คอาการแบบโควิดเบื้องต้นเฮ้ยกูเป็นโควิดกูเป็นหรือยังหลายๆคนน่าจะมีคำนี้ติดหัวคนที่แม่งไม่สบายอะจับหัวเฮ้ยกูเป็นหรือยัง เฮ้ยจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสตัวไม่ร้อน คอเจ็บมีน้ำมูก เอ๊ะหรือกูเป็นแล้ววะ ตอนนี้ไข้กูเท่าไหร่ตัวรุมไปหมดเลย รู้สึกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเฮ้ยเชื่อผมป่ะผมไอ้นี่เลยเว้ย ไปหาหมอ โดยพอไปหาหมอเสร็จปุ๊บเอาผมวัดไข้ติดออกมาแม่ง 36.2 คือแบบว่าร่างกายคนปกติที่มันไม่ได้ร้อนอ่ะแต่ทำไมใจเราแม่งรู้สึกว่าเหมือนเราร้อนแบบ37 37กว่าเลย375 376อย่างเงี้ยเรารู้สึกร้อนอ่ะพอเราไปหาหมอใช่ไหมหมอบอก ไอเราก็อยู่พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะแต่ไม่ใช่ว่ามีการติดโควิดอะไรอย่างงี้ก็สบายใจเอายามา แล้วกลับมาเว้ยแล้วก็มานั่งเช็คตัวเองไอ้เชี่ยเป็นไข้หรือยังวะแม่งจิตตกทุกคนใครที่แม่งป่วยนะตอนนี้แม่งจิตตกทุกคนจริงๆผมเองเป็นหนึ่งในนั้นที่จิตตกมากเว้ย คือแบบว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งถามตัวเองทุก5นาที10นาทีหรือกูเป็นแล้ววะ ไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าหาเพื่อนไม่กล้าเข้าหาพี่ที่ทำงานใส่แมสหนีต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยทำคือรถตู้ก็ไม่ขึ้นอะไรก็ไม่ขึ้นกลัวไปหมดเว้ยผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคนอื่นอาจจะช่วงที่ป่วยนะตอนเนี่ยใครที่แม่งป่วยช่วง อาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยแม่งโคตรน่ากลัว ไอแบบไอแอกแอกมาเฮ้ยไอเหี้ยมึงเป็นหรือเปล่ามึงเป็นหรือเปล่ามึงเป็นหรือเปล่าแบบโคตรเกลียดคำพูดเนี่ยแบบมึงเป็นหรือเปล่าก็ เขาเรียกว่าไงวะ มันเป็นเรื่องที่มันดูแปลกประหลาดนะแล้วผมถามหมอเว้ยว่าผมเป็นอะไรหมออ้าปากอ้าเปิกเสร็จคออักเสบ เนื่องจากนะอันนี้คือเนื่องจากคือก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะงาน Big Mountain มันจะมี2วัน11 12มั้งก่อนหน้านี้2วันประมาณวันที่5หรือประมาณวันที่ประมาณวันที่5มั้งตั้งแต่วันที่5เลยจนถึงวันที่12อ่ะ ผมแม่งกินแบบคืออันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะแต่ผมกินแบบกินเที่ยวหนักไปหน่อยอ่ะ แบบกินเบียร์ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับทำให้คอมันพังเว้ยทำให้ไข้มันขึ้นมันเป็นอาการมันเป็นอาการแบบว่า เขาเรียกว่าร่างกายต้องให้พักแล้วคือคอมันพังทำให้ร่างกายมันเสียสมดุลไปหมดมันก็เลยป่วย พอทีนี้ป่วยนะช่วงโควิดแม่งทำให้รู้สึกแย่ไปหมดเลยเว้ย แย่จนถึงขนาดที่ว่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายหรือเปล่าประกันกูก็ใกล้จะหมดกูต่อประกันหรือยังอะไรเงี้ยผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้ที่มาเล่าเนี่ยคือแบบว่าคนหลายๆคนตอนเนี้ยที่อาจจะดูคลิปผมอยู่เปิดผ่านหรือตั้งใจเข้ามาดูก็ไม่รู้อ่ะอาจจะเป็นหวัดเหมือนผมก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นโควิดจริงๆก็ได้เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าเป็นโควิดจริงๆหรือเปล่าอาจจะใช่หรือเปล่า <laughs> แบบกินน้ำก่อน แต่เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดานะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าร้อนๆหนาวๆมันก็เป็นไปได้นะที่จะป่วยอันนี้พูดถึงแบบว่ามุมของคนที่มันจะป่วยนะยิ่งถ้าคนแพ้ฝุ่นยิ่งแล้วใหญ่เลยแค่แพ้ฝุ่นอ่ะโดนฝุ่นนิดๆหน่อยๆแม่งจามเชื่อไหมช่วงเนี้ยแบบผมไปเดินไหนอ่ะไปเดินห้าง ไปเดินตลาดไปเดินอะไรเงี้ยคือใส่แมสทุกคนใส่แมสหมดนะแต่ถ้าใครคนใดคนหนึ่งที่เดินสวนกันจามโพะมาเนี่ย ไอ้เหี้ยแตกฮือ เดินกันแบบ เหมือนชาละวันเขาเรียกอะไรวะกายทองใช้เทียนแหวกน้ำอ่ะทุกคนอ่ะแม่งจะกลายเป็นเหมือนน้ำเลยแม่งจะแหวกออกและไอ้คนที่แม่งจามแม่งจะรู้สึกผิดมากอ่ะรีบเดินรีบซื้อรีบกลับอ่ะ ขนาดนั้นเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะใครที่แม่งแบบกำลังจะไปเที่ยวหรืออะไรที่มัน อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับระยองผมไม่รู้ว่าตอนเนี้ยนะระยองไม่แน่ใจนะว่า จนกว่าผมจะอัดคลิปเสร็จอะผมไม่รู้ว่ามันจะล็อกดาวน์ไปหรือยังเขาอาจจะล็อกดาวน์ช่วงวันที่30 28 30ก็ได้แต่นะตอนนี้วันที่25ก็อีก5วันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยองจะเป็นยังไงที่ล็อกดาวน์แน่ๆแล้วก็มีสมุทรสาคร พัทยาหรือเปล่าเนี่ยพัทยาเขาไม่ให้จัดงานแล้วผมก็หวังว่า คือมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนกำลังทำมาหากินจริงๆนะผมเอาใจช่วยทุกคนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าคนพนักงานขับแก๊ป พนักงานที่ต้องทำงานอย่างผมอย่างเงี้ยทำงานถ้ามีการล็อกดาวน์หรือมีการอะไรเงี้ยเราไม่สามารถไปเที่ยวได้เว้ยเราจะต้องอยู่แต่ที่พื้นที่ของสมมติผมอยู่ระยองผมอยู่ระยองเนี่ยเราจะต้องอยู่ที่ระยองเท่านั้นเว้ยเราไม่สามารถไปไหนได้เลยคือถ้าสมมุติเราจองเที่ยวไว้แล้วสมมุติว่าเราจองเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ยหรือเราจองเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราไม่ได้ไปเลยนะครับโรงงานไม่ให้เราไปเลยแล้วเราจะต้องอยู่กับที่เงี้ยคือผมเห็นใจทุกคนจริงๆนะแต่มันทำอะไรไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าพูดซ้ำทำไมแต่ขอพูดอีกรอบแล้วกันพ่อค้าแม่ค้าคนขับแก๊ป คนขายของ ออนไลน์หรืออะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเห็นใจนะแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแมสจะราคากลับมาขึ้นอีกแล้ว ตอนที่ว่าก่อนช่วงโควิดเนี่ยแมสแม่งเหลือกล่องละ100ก็มีผมเจอตอนนี้ผมรู้สึกว่าเนี่ยผมเพิ่งซื้อใหม่มา3กล่องกล่องละ150แล้วขึ้นมาอีก50 บาทแต่ถือว่ายังถูกอยู่ช่วงที่โควิดมาใหม่ๆโอ้โหแมสแม่งแพงมากอ่ะกล่อง700แบบโอ้โห ยิ่ง แมสผ้านี่โห ผมนี่ตอนนี้ก็มีเป็น10อันแล้วเหมือนกันชอบลืมเวลาไปเซเว่นซื้อแม่งทุกรอบที่ไปเซเว่นแทนที่กูจะซื้อข้าวกล่อง50 บาทอะไรเงี้ยกูซื้อแมสด้วยสัตว์แม่ง150 บาท <laughs> โคตรแพงเลย แต่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ แล้วหลายคนเป็นยังไงมั่งฮะเวลาแบบช่วงเนี้ยช่วงที่แบบโควิดกำลังระบาด พื้นที่ไหนที่ยังเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่ระยองตอนนี้น่าจะเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วนะครับพื้นที่ระยองตอนนี้น่าจะเป็น 7-8 คนแล้วมั้งอันนี้ผมยังไม่ได้ติดตามข่าวนะวันที่อัดคลิปนะแต่ตอนที่ก่อนผมอัดคลิป1วันเนี่ยคือพบเชื้อแล้วมีคนติดเชื้อ1คน และแต่ตอนล่าสุดเนี่ยผมยังไม่ได้เช็ค7หรือ8หรือ30แล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าเชื้อมันแตกหน่อเร็วมากแล้วก็ไอ้นี่อีกพวกคนงานชาวเขาเรียกไงชาวต่างด้าว เรียกไงดีพม่า ก็เอาใจช่วยเขาเหมือนกันนะไม่รู้ว่าคนงานพม่าจะมาดูผมหรือเปล่านะครับผม เอาใจช่วยนะครับใครที่ยังไม่เป็นหรือใครที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ ไปรับการรักษารู้สึกว่าจะรับการรักษาไม่ใช่รับการรักษาไปรับการตรวจได้นะแล้วก็คนที่เป็นแล้วเนี่ยก็เอาใจช่วยครับสู้ๆครับ มันตอนนี้มันยังไม่ได้มียาแบบว่าสามารถรักษาแบบว่ากินเหมือนยาไข้หวัดใหญ่ยาพาราอะไรเงี้ยมันยังไม่มีมั้งนะล่าสุดยังไม่มีนะ เพราะว่าเชื้อไอ้พวกนี้แม่งสุดยอดอะแม่งแบบผมเพิ่งดูข่าวเชื้อโควิด ที่ประเทศอะไรอังกฤษหรืออะไรเนี่ยมันถ้าผมพูดผิดขออภัยนะแต่มันเป็นต่างประเทศอะคือมันกลายพันธุ์เว้ยมันกลายพันธุ์ได้โหดมากผมยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยหรือว่าเราทุกคนแม่งติดโควิดกันหมดแล้วหรือเปล่าเพราะช่วงนี้ผมเพิ่งดูหนังว่าไอ้หนังเรื่องSweet Home แม่งสนุกสุดยอด แต่ก็ช่างมันเถอะ ในเรื่อง มันก็สนุกอะอยากให้ไปดูแต่ตอนนี้เรากลับเข้ามาในเรื่องโควิดก่อน <laughs> ใครเป็นยังไงบ้างครับแต่ละจังหวัดยังไงเพื่อนๆคนไหนที่แวะเข้ามาดูผมเนี่ยก็ฝากช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าพื้นที่จังหวัดต่างๆเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมระยองค่อนข้างแย่นะสมุทรปราการเป็นยังไงบ้างชลบุรีระยองจันทร์ตราด กรุงเทพมหานครเชียงใหม่เชียงรายอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง นครศรีธรรมราชนครราชสีมาสตูลตรังตราดเอากูกลับมาระยองอีกแล้วอ่ะเป็นยังไงกันบ้างฮะใครที่แวะเข้ามาดูก็ยังไงก็เม้นกันได้นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงนะแล้วก็ ใครที่อยากให้เป็นกำลังใจผมนะใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมนะก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bmo Tag ด้วยนะครับ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญจริงๆนะครับ Subscribe นะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube นะแล้วก็สามารถไป follow ผมได้ใน Facebook ด้วย EP นี้เป็น EP แรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดถูกใจหรือเปล่าพูดน้อยพูดเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้คือมาเล่าประสบการณ์แบบว่า ประสบการณ์ของผมเองว่ามันเป็นยังไงช่วงแบบว่าไอ้เชี่ยป่วยตอนที่แม่งเป็นป่วยจังหวะที่แม่งมีการติดโควิดพอดีแม่งแย่จริงแต่ถ้าใครที่ป่วยอยู่นะครับผมแนะนำนะไม่ต้องฝืนนะครับถ้ามีสตังค์หน่อยก็เข้าไปหาที่โรงพยาบาลนะครับรับการตรวจสอบซะหน่อยว่าเราป่วยหรือยังเราเป็นหรือยังเราไม่สามารถแบบ ไอ้ จับหน้าผากเราไม่สามารถเช็คได้ไว้ว่าเราป่วยไม่ป่วยนะคือถ้าเริ่มมีอาการป่วยนะครับไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอครับคืออย่างน้อยถ้าเราเป็นอ่ะเราจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับเราอย่าปล่อยให้เรื้อรัง มันไม่ดีครับ เราไปเข้าการรักษาอย่างน้อยอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้แค่คอเจ็บอะไรเงี้ยพักผ่อนกินน้ำกินยาให้มันตรงเวลาอะไรอย่างงี้นะก็เอาใจช่วยทุกคนนะยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง BMO Tag ด้วยนะโอเค EP หน้าก็อาจจะ มาในเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงแต่ยังไงก็อย่าลืมฝากนะครับตอนเนี้ย รายการนี้ยังไม่มีชื่อนะเว้ยรายการนี้ยังไม่มีชื่อ อยู่มุม ยังไม่ถนัดมุมนี้เอ้ยมุมนี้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  มุมนี้ ตัวไอนะมีชื่ออยู่ที่ผมตั้งไว้หรือว่าใครมีชื่อจะมาเสนอนะเมนไว้ใต้คลิปได้โอเคผมไปแล้ว EP นี้ ก็ฝากรายการนี้ไปด้วยนะครับรายการของช่อง BMO Tag ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนผมรู้สึกว่าถ้ามันไปได้สัก100วิวเนี่ยผมก็รู้สึกอยากทำต่อแล้วสัก100วิวนะถ้ามันเป็นไปได้นะ100วิวหรือสัก15 sub 15ไลค์ก็พอแล้วหรือว่ายอด sub มันกระเตื้องขึ้นมาหน่อยผมก็อาจจะมาพูดอีก ก็ถ้าพูดไม่ดีหรือ เขาเรียกไงอ่ะขาดตกบกพร่องยังไงก็เม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะดับรายการอะไรก็ไม่รู้นะ EP หน้าก็จะเป็น EP 2 EP ที่เป็น EP 1นะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายครับ จุ๊บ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 ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์